ครับก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเทพมารสามก๊กเหมือนเดิมครับผม ห่างหายกันไปก็ประมาณสองวันครับ พอดีมี อ่า เรื่องนิดหน่อยคือ อะไรล่ะ เพื่อนผมมันติดโควิดกันไปสิบกว่าคนแล้ว ผมก็เลยต้องไปตรวจแล้วก็กักตัวนิดหน่อย วันนี้ก็ผลน่าจะออกช่วงเย็นๆ ก็เลยก็ อ่าเครียดอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะมาอัดคลิปไว้ เผื่อได้กักตัวจะได้ทำคลิปช้าหน่อย วันนี้ก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ เรียกว่าของมาอวดแล้วกัน อ่า ของมาอวดสำหรับคนเล่นเกมนี้ เนี่ยเนี่ยของที่ผมจะอวดดู อ่า เนี่ยเทพจูกัดเหลียงครับ เป็น เอ่อ ตัวน่าจะดี น่าจะดีที่สุดมั้ง เมื่อก่อนผมมีอยู่สี่ตัว ผมไปเปิดได้หนึ่งตัวเป็นห้าตัว ซึ่งมีห้าตัวเนี่ย มันสามารถอัพขึ้นสิบดาวได้ ของก็เดี๋ยวหาทีหลัง ผมไปถามในกลุ่มมาบางคนเขาบอกคนที่เติมเยอะ บางคนยังไม่มีเลย ถึงห้าตัวขนาดนี้ ผมก็เออ ขิงหน่อยแล้วกัน ก็ได้มา อันนี้ก็เป็น อ่า อะไรล่ะ ไอ้มังกรขอพรหน้าโง่อะไรของมันนั่นแหละ เออ ก็ได้มาสิบอัน แล้วก็นี่ เมื่อวานผมสุ่มจากหอคำนับฟ้าเนี่ย ได้เทพบังทอง ได้มาตัวหนึ่ง แล้วก็มาเปิดอีก มาเปิดเอานี่ก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง ในส่วนนี้คือส่วนที่มันน่าเจ็บใจคือ ได้มารมาตัวหนึ่งก็จริง แต่ว่าคุณดูนี่สิ เนี่ย หนึ่งพันแต้ม คุณคิดดู ถ้ามันไม่ครบ หนึ่งพัน แต้มมันไม่การันตีอะ ผมจะไม่ได้กับมันเลย เกมแม่งล็อก ล็อกแบบ บางคนก็ได้ก๊กเดียวจนแบบ สิบยี่สิบ ตัว ล็อกแม่ง <laughs> ล็อกทุกอย่าง แต่ผมก็ดีใจนะ ไม่เติมก็ยังได้เทพจูกันเหลียงมาเยอะขนาดนั้น แล้วเราไปเข้าเกมกันดีกว่าครับ แล้วก็กลับเข้าสู่หน้าเกมหน้าหลักของเรา วันนี้ก็จะ อ่า นี่ครับ น่าจะได้ขึ้นสิบดาวกำเหลงครับผม ตัวนี้ดี ดีมากๆเลย ใส่เกาะใส่ลายแล้ว นี่ก็ได้หมวกมาห้าดาวแล้ว ก็ดาวแดงอยู่ ก็นี่ก็วัตถุดิบก็ขาดกำเหลงอีกหนึ่งตัวครับผม แล้วก็แม่ทัพหกดาวหนึ่งตัวอัพมาแล้ว แล้วก็นี่ครับแม่ทัพเก้าดาว ก๊กไหนก็ได้ครับ จะเทพมารหรือ ก๊กสามก๊กนั่นก็ได้ เดี๋ยวผมอัพมาแล้ว เป็นกุยแกครับผม กุยแกเก้าดาว กว่าจะอัพได้นี่ครับ โอ้ดูทีมผม ทรมานมากเลย สายฟรีอะ ดูดิ ดูวุยก๊กของผมดิ เหลืออยู่สามตัว เหลือ <coughs> ห้าดาวสามตัว แล้วก็เก้าดาวที่ขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะ เนี่ยเก้าดาวที่ขึ้นไปเมื่อกี้ แค่เนี้ย คืออัพทั้งหมดเนี่ยเพื่อเก้าดาวตัวเดียวเลย แล้วก็ดูโจโกผมเลย เหลือห้าดาวแค่สี่ตัวเนี่ย แล้วก็จูล่งแปดดาวใช้อยู่ แล้วก็คงเบ้งแปดดาว เหลือแค่นี้แหละ แล้วดูงอกก๊กผม เมื่อก่อนงอกก๊กผมเต็มเลยนะ เต็มแบบเยอะ เยอะที่สุดเลย ตอนนี้ดูสิ เหลือแค่เนี้ย ที่มันหายไปไหนหมดคือ ผมเอาไปแลก ผมเอาไปแลกนี่ อ่า แลกอะไรนะ วิหารวิญญาณนาโง่นี่แหละ แลกมามันก็จะมีเนี่ย ร้านค้าแม่ทัพที่เนี่ยแหละ ผมเพิ่งแลกไป บอกขายหมดแล้ว แลกกำเหลงไปมันขาดหนึ่งตัวไง ผมขี้เกียจสุ่มหาแล้วก็ขี้เกียจ นี่ผมก็เลยขายทีมแม่งแลกไปเลย เพื่อที่จะขึ้นสิบดาวอะ แล้วก็เนี่ย แลกมานี่ พระเอกของเรา กำเหลง โอเค เราก็จะมาขึ้นเนี่ย ของครบแล้วขึ้นสิบดาว ก็ใส่ไป หกดาวนี่ อีซี่ ส่วนเก้าดาวเนี่ย ลากเลือดครับผม ใส่ไปกุยแก ก็ใช้หมื่นหนึ่งของเรามีเก็บไว้ เก็บไว้นานมีสี่หมื่นอ่ะ โอ้ พลังแบบ อือหือ ก็ขึ้นสิบดาวแล้วครับ เมื่อกี้กดสต็อปไว้คือ บ้านผมอยู่ติดทาง อยู่ติดทางเลยเนี่ย หน้าบ้านแม่ง ขับรถอะไรวะ อะไรขับรถอะไรที่มันเสียงดังๆอ่ะ รถไอ้รถไถรถอะไรอ่ะ แม่งสตาร์ทดับ สตาร์ทดับอยู่เลย โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว มันเสียงดังไง เราต้องกดหยุดไว้ก่อน เข้าเรื่องของเรานี่ครับ นี่ยินดีด้วยได้รับของหน้างูอะไรสักอย่างมันมาแล้ว เรานี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขึ้นสิบเอ็ดดาวเหรอ ใช่ไหม ใช่ดิ เพราะมัน อันนี้สิบดาว อันนี้สิบดาว แล้วก็มีหนึ่งข้างใน เป็นสิบเอ็ดดาวเลย ใช้กำเหลงนี่หนึ่ง แล้วก็แม่ทัพเก้าดาว วาย ตายกูตาย ก็อัพดู หมด เงินหกสิบเจ็ดสิบล้าน โอเค มาดูซิ โจมตีนี่ก็หกหมื่นสามพันมูเลือดสี่แสนแปดหมื่น เกาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ความเร็วก็ หนึ่งพันหกร้อยอะไรเนี่ย ผนึกวิญญาณอืม คืออะไรวะ โอ้ช่างมันเอาไว้ที่หลัง ก่อนนะครับขึ้นสิบดาวเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ประมาณสิบเอ็ดดาว สิบเอ็ดดาวสิบเอ็ดดาว ก็ที่เหลือก็มาเปิดไอ้นี่กันต่อ นี่นี่นี่ที่ผมบอกไปบังทองหน้าโง่เนี่ยเอ้ยไม่น่าโง่ดิ เฮ้ย เนี่ยตัวเก่ง บังทองแต่เนี่ย ผมไม่ใช้นะโลซกเนี่ยผม ที่ได้มาผมได้จากไอ้นั่นแต้มเต็มมาหนึ่ง เปิดไปเลยแล้วกันสองตัวเนี่ย แล้วก็เปิดนี้ธรรมดาก่อนจะเปิดไปทีละอันแล้วกัน ตูมโอ้เตียวครับตัวเกลือประจำซีซั่นเลย เปิดอีก ตูมเดี๋ยวจิวไทยได้อยู่แทงได้แต่ผมไม่ใช้อาหาร แล้วก็มารของเรา เนี่ยเห็นไหมอยู่ติดทางรถมันก็ขับผ่านบ่อยๆโอ้ มารของเราเอาเอ่อ กวนอู เออกวนอูเพื่อที่จะขึ้นเก้าดาวแล้วกัน เลือกไว้ก่อนเลือกไว้ก่อนแต่มัน มันให้ไม่ให้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไป โอ้ กาเสียง เอ๊ะ โอ้ อยากจะร้องไห้เป็นภาษาตุรกี นี่เอ้ย มึงให้มานกูมึงก็ งกเนาะ โอ้ เนี่ยรหัสนี้ผมมีเอ่อ อะไรล่ะนี่เนี่ยบังทองมีสามตัวแล้ว เดี๋ยวค่อยปั้นแต่ผมอยากปั้นหัวโถเนี่ย แต่ออกยากยากชิบหาย ส่วนเทพจุลงนี่ มันก็ตัวดีนะแต่ผมไม่ปั้นแล้วกัน ผมจับกินเป็นอาหารหลายตัวแล้วแต่ใครมีก็ปั้นไปเลย ตัวมันดีอยู่แล้วมันก็ออกง่าย เดี๋ยวไปดูอีกรหัสหนึ่งดีกว่าว่ามันมีอะไร มีอะไรไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเปิดอันนี้ กันแล้วกัน หัวใจเป็นเอาเอาเอาไอสุรานาโงนเบี้ยวแล้วเออผมว่าผมจะเติม วี ไอ พี เอาไอ้นี่อยู่ เนี่ยเนี่ย ที่มันบอกแต้มเต็ม หนึ่งพัน รับหนึ่งตัวผมมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้มาสิบเอ็ดตัว ว่าจะเติมอยู่ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวดีเขาไหม แต่ไปถามคนในกลุ่มเขาว่ามันได้ตัวดีอยู่ นี่ก็มีแต้มหัวใจครบหนึ่งพันนะ กดไปทีเดียวมันได้ไหม โอ้ เดี๋ยวนี้เกลือบ่อยๆ ครับนี่ก็มาอยู่ในอีกรหัสสำรองผมละ อันนั้นมันเก้าสิบเท่าไหร่ เกือบร้อยแล้ว รหัสนี้มันเก้าสิบเอ็ด นั้นเล่นช้ากว่ากันอาทิตย์หนึ่งนะ ดูมีอะไร อันนี้ก็ อี พี ที่แล้วก็นี่ จิวยี่เก้าดาว แล้วก็จูลงเก้าดาว ส่วนอ่าอันนี้มีอะไรไหม อืม ไม่มี เนี่ย เทพจุกันเลียง ตอนนี้ผม อัพขึ้นไปตอนนี้จากห้าตัวเหลือสี่ตัวแล้ว ส่วนเทพจุลงผมก็จับแดกเป็นอาหารหมดแล้ว จากมีเป็นคลังเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็รหัสนี้มีบางทองหนึ่งตัว แต่ไม่มีหัวโถ ออกยากยากมากๆเลย ผมว่า จะขึ้นตัวนี้ต่อไปเป็นเก้าดาว แล้วก็ อยากขึ้นเทพจูกัดเหลียงอยู่ ว่าจะขึ้น เป็นให้ได้สิบดาวเหมือน อ่ากำเหลงเมื่อกี้นี้ มันจะโหดโหดมากๆเลยแหละ มันมี ตัวพวกอะไรที่ว่าโหดๆพวก อ่า อะไรนะ ลิปโป้พวกเนี้ย แล้วก็มารกวนอูพวกเนี้ย โอ้ ตีไม่เกือบไม่เข้าอ่ะ ดาเมจมันกระจายกระจายไปแบบ ดีมันดูดซับดีมากๆเลย แต่ผมใจจริงผมอยากปั้นอันนี้อยู่สองตัวอยากปั้น เอ่อ กวนอูด้วย เพราะว่ามันมี skill เอ่อ ไอเนี่ย เทพบูล้างมารเนี่ย โอ้โห เพิ่มโจมตียี่สิบ แล้วก็เพิ่ม เอช พี สิบ อันนี้ยังไม่ได้อัพ เวลาตีไปนะมันจะมี เกาะขึ้นมีอะไร มีเกาะให้เพื่อนเสร็จแล้วก็ อะไรนะ มันก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มอะไรด้วยนะ อย่างดีเลย ผมจะลองให้ดูใน เดี๋ยวนี้ดูลิโป้ก่อน นี่ผมจัดแผนใหม่ เพราะจิวยี่มันเป็นเวทผมเลยมาไว้หลัง แล้วก็อันนี้ลอง เปลี่ยนเอา เอ่อ แฮหัวออกนี่ครับ แฮหัวมันแปดดาวก็จริงแต่เอา เทพจูกัดเหลียง เจ็ดดาวเข้ามาก่อน แล้วดู ตอนนี้พลังมัน แปดแสนสามหมื่น ดูลิโป้ตี อันนี้แบบไปพร้อมๆกันนะ จิวยี่ซัดไป มันไม่แรงเท่ากำเหลงวะ เนี่ยเพิ่มโจมตีแล้ว ดิโป้ตูม ตีไปทีเป็นแสน อย่างแรงขนาดแปดดาวนะ สายฟรีมันก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะ ขึ้นสิบดาวแล้วก็โอเคแล้ว ขี้อย่างแรงวะ ต่างคนต่างฮิวเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็แบบ ดูอะตีเข้าที คนละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยอันนี้เข้าคนละสี่พันเอง ตามจริงเข้าเป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ถ้าตีคนละเจ็ดร้อยไอ้ หอกของผมนี่สีทองทองข้างบนยังแรงกว่านะ เนี่ยเข้าทีละพันกว่า มีเกาะมีโล่เนี่ย โอ้โคตรดีอะเทพยุกัดเลียงอะ ใครมีปั้นเลยผมแนะนำปั้นเลย ถ้ามีนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันเปิดออกแต่เทพนี่โอ้ ที่แรกผมไม่ปั้นนะไปถามในกลุ่มเขาบอกตัวดีดีมากๆเลยผมจัดเลยแหละ มีห้าตัวขึ้นสิบดาวได้พอดี ตูมลงไปนี่ หกหมื่น มาดูรายละเอียด เนี่ย จิวยี่ได้สี่แสนนะ ส่วนลิปโป้ได้สามแสนกว่า อันนี้ฮิวได้แสนหนึ่ง นี่ถือว่า รีวิวอีกครั้ง รีวิวอีกครั้งสำหรับเอ่อ ลิปโป้กวนอูเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้สามแสนกว่าใช่ไหม เดี๋ยวเรากลับไปดู เอ่อ กวนอูดีกว่า กลับไปดูกวนอูอีกครั้ง ไป ครับนี่ก็กลับมาอยู่ในรหัสที่เอ่อ ปั้นมานกวนอูไปแล้ว นี่ก็ชั้นเพิ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอยู่เลย มีเวลาปั้น เนี่ยรถแม่งก็สตาร์ทอยู่นั่นเนี่ยโอ้โห ยังท้อใจว่ะ เสียงดังหน่อยนะครับเนี่ย ใครแม่งมาเก็บคนข้างบ้านนี่ทีแต่โอ้โหเสียงดังชิบหายเลย อ่ะไปไปไปกันต่อนี่มี กวนอูนี่แบบไม่มีตัวอะไรช่วยนะ ก็ ไป ชอบเลยชอบทั้งสองตัวเลยใจจริงอยากปั้นทั้งสอง แต่เรามันก็อันนี้เนาะ ไปไม่ถึง มันก็ได้ทีละตัว เรามาดูผลลัพธ์ว่ามัน ที่ผมบอกว่ามันฮิวได้มันฮิวได้เยอะแค่ไหน มันฮิวสู้จูกัดเหลียงได้ไหมแล้วก็เอียนซีข้างหลังได้ไหม เรามาดูกัน แต่ damage กำเหลงน่าจะกินขาดเพราะว่าเพิ่งอัพสิบดาวมา ไปวัดกันที่ เอ่อ ฮิวแล้วกัน ว่าตัว damage แบบนี้มันจะฮิวได้ไหม จะฮิวได้เยอะไหม ก็ใกล้จบแล้ว ก็มาดูนี่ ดู อันนี้ก็ สามแสนหกเหมือนเดิม อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งของกำเหลง นี่ก็กวนอูครึ่งหนึ่ง แสนห้า มาดูปริมาณรักษานะครับ ดูกวนอูดิ โอ้โห เจ็ดแสนน่ะ ดูสิ ขนาดจูกัดเหลียงอ่ะ ยังไอเนี่ย ยังสองแสนเองอ่ะ เอียนซีแสนหนึ่ง กวนอูเจ็ดแสนนะ มีโอ้ ช่วยทีมได้แบบเยอะเยอะเลย เยอะมากเลย ริโป้ไม่มีอันนี้นะ ริโป้ damage จ๋าเลยไม่มีฮิวนะ กวนอูนี่มัน อื้อหือ อย่างสุดนะ ทั้ง damage แล้วก็มีฮิวด้วย ช่วยทีมด้วย โอ้ สุด ปั้นเลย ใจเริ่มเอียงมาทางกวนอูแหละ เพราะมันมีฮิวด้วยไง ฮิว ไม่ได้ฮิวตัวเอง ฮิวให้เพื่อนด้วย ตั้งเจ็ดแสนน่ะ เยอะกว่า จูกัดเหลียงอีก ไปคลิปนี้ก็เอาไว้คลิปหน้าจะมารีวิว เอ่อ ประสิทธิภาพของสิบดาวแล้วกัน เผื่อสายฟรีคิดจะปั้น จะได้ คิดดูจะได้เห็น damage ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ครับผม ส่วนมีอะไรเดี๋ยวก็จะอัพลงให้ใหม่ครับ ให้เจอกันคลิปหน้าครับผม